ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูปุ้ยจะพาเด็กๆนะคะ มาทำชุดเสริมทักษะนะคะ ในหน่วยที่ 20 รักโลกกันเถอะ ไปดูกันเลยค่ะ ในหน่วยที่ 20 นะคะ รักโลกกันเถอะนะคะ หน้าแรกก็จะเป็นหน้า 79 นะคะ จะมีคำให้เด็กๆ ช่วยคุณครูหาก็คือให้เด็กๆหาคำสระเออนะคะ เมื่อเจอแล้วให้เด็กๆนะคะ วงกลมคำที่เป็นสระเออนะคะ ประโยคแรกคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ เธอใช้ถุงผ้าใส่ของแทนถุงพลาสติก เธอใช้ถุงผ้าใส่ของแทนถุงพลาสติก คำที่เป็นคำสระเออก็คือ คืออะไรคะ ทอเออเธอนะคะ ข้อ 2 นะคะ อ่านว่า ฉันเจอต้นไม้ที่มีใบให้ร่มเงา ฉันเจอต้นไม้ที่มีใบให้ร่มเงา คำที่เป็นสระเออก็คือ จอเออเจอ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ฉันเผลอเปิดไฟในห้องหลังเลิกใช้งาน ฉันเผลอเปิดไฟในห้องหลังเลิกใช้งาน มีคำเยอะมากเลยคำสระเออ เช่นคำว่า ผอลอเออเผลอ มีคำว่าเปิด ปอเออดอเปิด แล้วก็มีคำว่าเลิก ลอเออกอเลิกนะคะ หน้าที่ 79 ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปที่หน้าที่ 80 นะคะ หน้าที่ 80 นะคะ เขาให้เด็กๆนะคะ ดูภาพด้านล่าง มีทั้งหมด 6 ภาพด้วยกัน เขาบอกว่าให้ระบายสีเขียวลงในภาพ ลงในวงกลมใต้ภาพที่ปฏิบัติได้ถูกต้อง และก็ระบายสีแดงลงในภาพที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ภาพแรกนะคะ ภาพแรก ข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 ภาพแรกเป็นภาพน้องบูกำลังรับฟังข่าวสาร อันนี้เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ ให้ระบายสีเขียวลงไปในวงกลมเลยนะคะ เราต้องรับชมฝากข่าวสารต่างๆ เพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์นะคะ ต่อไปข้อ 2 ตรงรูป เด็ก เอ้ยไม่ใช่เด็ก เป็นคนขับรถฝ่าน้ำท่วมนะคะ แบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายนะคะ เด็กๆ เวลามีน้ำท่วมมาเราไม่ควรที่จะขับรถฝ่าน้ำท่วมไปนะคะ เพราะอาจทำให้น้ำไหลแรงแล้วพัดเราไปได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 วิ่งขึ้นที่สูง ใช่ค่ะ เราควรปฏิบัตินะคะ วิ่งขึ้นที่สูง วิ่งขึ้นที่สูงนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติและปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ เมื่อเจอน้ำท่วมมาเราต้องวิ่งขึ้นที่สูงนะคะ ต่อไปให้เก็บของที่จำเป็นหนีน้ำท่วมข้อ 4 เก็บของที่จำเป็นหนีน้ำท่วมเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ แต่ถ้าเราเก็บไม่ทันก็ไม่เป็นไร เอาเท่าที่จำเป็นนะคะ เก็บแล้วก็วิ่งเลย ขึ้นที่สูงเลย สำหรับข้อ 5 ก็คือภาพเด็กสองคนนี้นะคะ เด็กสองคนนี้กำลังเล่นตอนน้ำป่าไหลท่วมนะคะ แบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติอย่างยิ่งนะคะ เด็กๆ เมื่อมีน้ำท่วมมาเด็กๆต้องขึ้นที่สูง ไม่มาเล่นแบบนี้นะคะ มันอันตรายมากๆเลย ต่อไป ข้อที่ 6 ทำร่างกายให้อบอุ่น ถ้าเราไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว ร่างกายของเราอาจจะเปียกน้ำหรืออะไร เราก็สามารถที่จะทำร่างกายของเราให้อบอุ่นได้นะคะ รักษาร่างกายของตัวเองให้อบอุ่น เพื่อไม่ให้เป็นไข้เป็นหวัดนะคะ โอเคค่ะ หน้า 80 ของเราก็เสร็จลงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปหน้าที่ 81 นะคะ หน้าที่ 81 นะคะ สาเหตุของโลกร้อน สาเหตุของการเกิดโลกร้อนคืออะไรบ้าง เรามาดูกันเลย A ดูข้อ A นะคะ ข้อ A เขาบอกว่า ข้อ A เป็นการปล่อยน้ำเสียนะคะ แล้วก็ปล่อยควันมลพิษทางอากาศ แบบนี้ก็เป็นสาเหตุของการเกิดโลกร้อนได้นะคะ เราก็จะเขียนตัว A นะคะ ลงในแบบแผนผังแบบ Fishbowl Map นะคะต่อไปข้อ B ข้อ B เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ปลูกต้นไม้ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้นะคะ ต่อไปข้อ C เป็นสาเหตุของการเกิดโลกร้อนนะคะ ก็คือเผาขยะ เผาขยะไม่รู้ว่าขยะอะไรบ้าง เผาไม่ถูกวิธีก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไม่ควร เป็นสาเหตุที่ ทำให้เกิดโลกร้อน ต่อไปข้อ D นะคะ ข้อ D ข้อ D ใช้รถ ใช้ถนน ใช้มอเตอร์ไซค์รถยนต์นะคะ ปล่อยควันพิษออกมาเยอะๆก็ไม่ดีนะคะ เป็นสาเหตุของการเกิดโรค เป็นการสร้างมลพิษ แล้วก็เกิดโลกร้อนได้นะคะต่อไปข้อ E นะคะ ข้อ E ก็เป็นสาเหตุของการเกิดโลกร้อนเหมือนกันนะคะ ตัดไม้ทำลายป่า เราต้องช่วยกันปลูกนะคะ ส่วนข้อ F นะคะ เป็นสิ่งที่ช่วยลดโลกร้อนนะคะ ปั่นจักรยานนะได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยโลกด้วยนะคะ ไม่สร้างโลกร้อนให้กับโลกของเรานะคะหน้า 81 ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป หน้าที่ 82 นะคะ หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ คัดลายมือคำว่าสระเออนะคะคำสระเออต่างๆนะคะ เช่นคำแรกบรรทัดแรกเขาจะมีสระเออมา แล้วก็มีตัวพยัญชนะ เราก็จะมาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ ก่อนจะเขียนคำแรกก็คือทอเออเธอนะคะเด็กๆก็เขียนทอเออเธอลงไปคัดบรรทัดแรกคัดตามรอยปะนะคะ บรรทัดที่สองเด็กๆเขียนด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้นะคะทอเออเธอ เขียนให้ชิดบนชิดล่างนะคะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวเขียนให้ชิดบนชิดล่างนะคะ ต่อไปคำที่สองคำว่าจอเออเจอ จอเออเจอ จอเออเจอนะคะ จอเออเจอเราก็จะเขียนคำว่า จอเออเจอลงไป ให้ครบ3คำเลยนะคะ ตรงกับข้างบนเวลาเขียนให้เด็กๆม้วนหัวก่อนนะลูก ชิดบนชิดล่างนะคะต่อไปคำว่าชอเออเชอชอเออเชออันนี้เป็นชอกับเชอนะคะชอเออเชอเด็กๆก็ฝึกอ่านไปด้วยชอเออเชอชอเออเชอ คำสุดท้ายคำว่า ละเมอ คำว่าละเมอนะคะ ละเมอ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอรอยประเด็กๆเขียนเองได้นะคะ ด้านล่างก็เขียนด้วยตัวเองนะคะ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ มีสองคำ คัดให้สวยนะคะ เรามาฝึกอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ ทอเออเธอ ทอเออเธอ จอเออเจอ อ่านว่าเจอ ชอเออเชอ อ่านว่าเชอ ลออะระ มอเออเมอ อ่านว่าละเมอนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็จบลงแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ